ก็ นี่เป็นคลิปเพิ่มเติมนะครับใน การใช้ตัว MDCX นะครับ เดี๋ยวผมปิด Indicator อื่นไปก่อนเนาะ คือโดยปกติเนี่ยผมจะใช้ ตัว Zigzag นะครับ เพื่อ ให้เรายังอยู่กับ Dow Theory โดย หลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะคือมันจะมี Zigzag Zigzag ให้เห็นเนี่ยครับ ถ้าอยากได้ตัว เอ่อ Show Price Action Label ก็กดได้เลยนะครับ มันก็จะขึ้น เป็น lower high lower low higher high higher low อย่างเงี้ย แต่ความเป็นจริงอ่ะเราก็จะเห็นชัดอยู่แล้วครับว่าเทรนมันเป็นยังไง นะครับ ตอนนี้ที่ผมอ่ะยังมาดูตัวไหนดี เป็น ยู เจ ดีกว่าเนาะ ยู เจ ออเดอร์ผมเข้าไว้ ตั้งแต่ตอนวันศุกร์นะครับ คือหลักการแรกที่ผมจะเล็งก็คือว่านะครับหนึ่ง time frame day นะครับเป็นยังไงคือ ต้องดูเทรนใหญ่ก่อนเนาะหนึ่งเทรนใหญ่ขึ้นนะครับ สี่ชั่วโมงล่ะ สี่ชั่วโมงก็ขึ้นนะครับ แต่มันมาอยู่บริเวณ แนวนัยสำคัญละนะครับเพราะฉะนั้นในเหตุการณ์นี้เนี่ยสิ่งที่เราอาจจะต้อง เล็งก็คือว่าโอเคมันอาจจะหลุดแนวต้านดีดขึ้นไปเลยหรือไม่ผ่านตกลงมาคืนนะครับ สิ่งที่จะช่วยตรงนี้ก็คือ ปกติโดยผมจะเข้าเนี่ยผมอาจจะใช้ time frame ชั่วโมงนะครับผม สำหรับตัว MDCX ที่ที่ผมเขียนโค้ดขึ้นมาเนี่ยโอเคมันก็เลือกเรื่องเวลาได้นะครับว่าจะเล่น เฉพาะช่วงไหนนะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยตัว time zone ที่ผมเซตขึ้นมาเนี่ยเหตุผลเพื่อที่จะเล่น scalping scalp แบบจริงๆนะแบบหลักนาทีหรือ สามสิบ วิ นะครับเพื่อการเข้าออเดอร์ที่ ที่เร็วแบบเร็วมากนะครับ ผมจะเซตเป็น robot ต่อกับ Pi Connector ในช่วงเวลาที่ที่ผม เลือกเลือกที่จะเล่นเนาะอันนี้ก็จะเห็นนะครับเป็น ออเดอร์ที่เข้าเข้าไว้ต่างๆนะครับ แต่ว่า ถ้าเล่นแบบ มนุษย์ทั่วไปจริงๆผมคิดว่าการการตั้งค่าตัว indicator เนาะ เราอาจจะเซตเล่นประมาณ time frame อะไรก็ได้ที่ไม่ได้เล็กมากเช่นเริ่มตั้งแต่ สิบห้า นะครับหรือ สามสิบ หรือ หนึ่ง ชั่วโมง นะครับ โดย setting ที่มีตรงนี้เนี่ย ผมทำไว้เพื่อคนที่ set robot หรือว่าอยากจะเลือก time frame หรือเออ time zone ที่เฉพาะเจาะจงที่เราอยากเล่น อย่างค่าเงินบางค่าเช่นกลุ่มเอ่อ A ออสเตรเลียเนี่ย ตลาดก็เปิดประมาณช่วงเช้าใช่ไหมครับ เราอาจจะเออเดี๋ยวเราจะเน้นเล่นช่วงนี้ประมาณกี่โมง ถ้าเช้าก็อาจจะตกประมาณ แปดโมงใช่ไหมครับ คือในตรงนี้มันเป็น time zone ของตัว คืออาจจะต้องบวก สี่ ชั่วโมงเข้าไป ถ้าผมตั้งไว้ สี่ ก็คือ แปดโมงเนาะ อาจจะเล่น แปด ถึง สิบเอ็ด ก็ประมาณ เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น ประมาณนี้ครับ เพราะฉะนั้น indicator จะทำงานแค่ช่วงนี้ในการตั้ง alarm เนาะ ส่วน day filter เนี่ยมีหลายๆคนบอกว่า เฮ้ย วันจันทร์กับวันศุกร์เนี่ย <laughs> เป็นวันที่เล่นแล้วยากว่าอย่างนั้น อ่ะ ก็แล้วแต่นะครับ ชอบวันไหนก็เลือกได้เลย ถ้าเลือกติ๊กออกมันก็จะไม่ทำงานในช่วงนั้นนะครับ แล้วก็ Banker Moving Average นี่คือเส้นดำนะครับ ถ้าไม่ทราบว่าตัวไหนก็กดตัวนี้นะครับ รูปแบบมันก็จะเจอสีดำนี่คือ Banker Moving Average มันจะเป็นค่าเฉลี่ยของ Banker คือตัวสีชมพูครับว่ามาเอามาบวกกันเนาะ มันคล้ายๆ อี เอ็ม เอ อะครับผม ถ้าเกิดว่าเราเซตไปหนึ่ง สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ มันก็จะเป็นคือมาตาม Banker เลยนะฮะ หมายถึงว่าลองดูนะ ขึ้นแค่ไหนก็ขึ้นแค่นั้นตามนะครับ มันก็จะประกบกับตัว Banker ขึ้นมาเลยนะครับ ก็จะเป็นค่าเดียวกันพูดง่ายๆ ถ้าใครมองว่าอ่ะช่วงที่ไม่มีเงินเข้ามาเลยเนี่ย เห็นไหมฮะ คือโค้ดผมจะเขียนไว้เป็น คือให้มันแสดงถึงการบีบอัดของราคาที่เข้ามาพูดง่ายๆคือปลาวาฬที่เอาเงินเข้ามามหาศาลเนี่ยครับ เนาะ ถ้าเกิดว่ามีมันมี volume ที่เข้ามามหาศาลเนี่ย ให้ตรงนี้มัน response เป็นสีชมพูขึ้นมานะ มันก็มีการทำงานเกิดขึ้นเนาะ ตรงนี้ครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนอยาก scout แบบ โอ้โห เร็ว เล่นเร็วเลยก็คือ อ่ะ time frame สิบห้า ถ้ามันมีสัญญาณ ก็ให้เริ่มบอกสัญญาณ buy นะครับ แต่กลุ่มสัญญาณ sell เนี่ย ผมว่าก็สามารถมองได้นะครับ หลายอย่าง เอา เอาขอ buy ก่อนแล้วกันเนาะ คือถ้าเปิดอย่างเงี้ย เราจะเห็นว่ามันอยู่เป็นกรุ๊ปนะครับ เนี่ย time frame สิบห้า จะชัดเลย เป็นกรุ๊ป จังหวะที่มันดีด เป็นกรุ๊ปนะฮะ ลงมาเสร็จย่อเสร็จก็ดีดกลับ เป็นกลุ่มนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ย โอ้โห คือมันอาจจะดูแคบแต่ความจริงไม่ใช่ครับ ก็สี่ห้าร้อยจุดแบบสบายใจสบายใจนะฮะ แต่บางบางจุดมันอาจจะเยอะกว่านั้นเนาะ อย่างอย่างโซนตรงนี้อาจจะหลักเยอะครับ คือเล่นจริงๆเนี่ยผมก็ใช้ตัวนี้เนาะ มันก็เป็นกลุ่มก้อนที่ชัดเจนนะครับ กลุ่มก้อนที่ชัดเจน ซึ่งมี noise บ้าง ซึ่งนี่นี่คือธรรมชาตินะครับ ที่เราต้องเจออยู่ละ แต่ถ้าเราทำ risk reward ดีๆ ยังไงก็กำไรอยู่แล้วครับผม ต่อมาตัวเอ่อ Banker Cross คือพูดง่ายๆคือ Banker เอ็ม เอ cross เส้นไหนเนี่ยให้เริ่ม buy เนาะถ้าผมเซตไว้หนึ่ง นะครับ ค่าที่เส้นดำเนี่ยที่มันตัดขึ้นหนึ่งอ่ะ มันจะเริ่มทำงาน นะครับ อย่างตรงนี้ตัดขึ้นหนึ่งเสร็จเข้า buy แล้ว ถ้าตัดลงไปอีกตัดขึ้นหนึ่งอีกที่หนึ่งตรงนี้ก็จะมีสัญญาณ buy อีกที่หนึ่งนะครับ มันก็ร้อง Banker cross ขึ้นมานะครับ ซึ่งตรงนี้ในในการตั้งเตือนเนี่ยมันจะอยู่ เอ่อผมได้ใช้คำว่า Banker buy เหตุผลเพราะว่าที่ไม่ได้ทำ sell เพราะว่ามัน ในการ detect เงินที่ออกบางทีมันเงินของเจ้าใหญ่ออกแต่ราคาไม่ร่วงก็มีนะครับ เพราะว่ายังมันยังมีตัว เอ่อกลุ่ม retail money รายย่อยต่างๆนะครับ มันเงินเข้ามาเรื่อยๆ ก็ไม่แน่ แต่อย่างเนี้ย volatility มันสูงนะครับจังหวะที่มันแบบลงมันก็ลงเนาะ จังหวะที่เส้นดำตัดลงก็ลง เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะเซต ถ้ามองนะครับว่า เออ ถ้าเส้น สีดำเนี่ยมัน cross ลงอะ cross อะไรสมมติ cross ห้า หรือว่า cross หนึ่งไปเลยหรือ cross ศูนย์ไปเลยเนี่ยก็สามารถเซตได้เดี๋ยวผมสอนเซตเลยเนาะ ก็ไปที่สัญญาณตั้งเตือนนะครับ ไปที่ MDCX นะครับ แล้วก็เลือกว่าตัดลง ตรงนี้มันจะขึ้นมาละ หน้ามันจะเปลี่ยนไปเนาะ นี่คือ indicator ที่เราจะเอาเส้นมา ถ้าเพื่อนๆชอบ Banker เอ็ม เอ ก็คลิกเลย ตัดลงเท่าไหร่ สมมติตัดลงหนึ่งเนาะแต่ผมลองตั้งหนึ่งดู มันแล้วก็เลือกต่อครั้งเมื่อปิดบาร์เท่านั้นนะครับ จะไปเลือกครั้งเดียวเท่านั้นไม่ได้ เพราะว่าปลายเส้นมันจะขยับตลอด มันจะร้องตลอดเวลา ถ้าเรื่องครั้งเมื่อครั้งต่อเมื่อติดบาร์เนี่ยมันก็จะร้องเฉพาะที่ปิดแท่ง สิบห้า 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 ไปเรื่อย แล้วก็ time frame เนาะ เพราะฉะนั้นต้องเลือกครั้งต่อเมื่อปิดบาร์เท่านั้นผมกดสร้างมันก็ขึ้นเส้นประขึ้นมาตรงนี้ ขึ้นยัง นะครับ เป็นจะเขาเขาจะขึ้น เอ่อ เดี๋ยวผมเซตเวลาใหม่เนาะ ต้อง ผมตั้งไว้ตลอดเวลาก่อนนะ โอเค เดี๋ยวเซตใหม่อีกที MDCX นะครับ เลือกตัด ตัด ตัดลง ตัดลง Banker Moving Average นะครับ อ่ะ สักห้าแล้วกันจะเห็นชัดๆ ถ้าตัดสีดำตัดห้าลงไปเนี่ย ก็ให้ร้องสัญญาณซื้อลงออกมานะครับ หลังจากที่ตัดมันก็จะเตือนละอย่างนี้นะครับ ก็ก็สามารถเซตแบบนี้ก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหาเลย ซึ่งที่ผมอัปเดตโค้ดให้ครับ ซึ่งมันเขียนไม่ยากแต่โดยส่วนใหญ่อะ indicator ผมจะ detect เรื่องของเงินเข้าได้ได้เก่งกว่าเงินออกเนาะ ต่อมาเส้นสีฟ้านะครับ เส้นสีฟ้าคือค่าเฉลี่ยของ ของเงินที่ออกจากระบบนะครับ หมายความว่าเอ่อพวกเจ้าใหญ่ที่ที่ ขายหรือว่ามีกราฟมีโอกาสที่มันจะตกลงมาคืนเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อไหร่ที่มีเส้นสีฟ้ากำลังดีดขึ้นราคาจะร่วงลงเสมอๆเห็นไหมครับ เส้นสีฟ้าตัดขึ้นราคาก็อาจจะตัดลง นะครับอ่ะไม่ลงตัดตรงนี้อีกทีหนึ่งอ่ะตรงนี้ก็มาย่อลงตรงนี้ แปดร้อยจุดอย่างเงี้ยครับ ตัดขึ้นย่อลงนะฮะตัดขึ้น ย่อลงนะครับตัดขึ้น ย่อลง <laughs> ก็ดูไปมาก็ก็แม่นอยู่นะครับตัดขึ้นก็ย่อลงตัดขึ้นย่อลงแทบทุกอันเลย ซึ่งไม่ repaint แน่นอนนะครับตัดขึ้นก็ย่อลง เนาะ ก็อาจจะเป็นไปตามเทรนใหญ่แหละครับผมว่านะสำหรับ ตัว A shape อ่ะ คือถ้ามอง day เนี่ยผมจะเปิดประมาณนี้ไม่ไม่ได้เปิดอะไรยาวมากนะครับประมาณเดือนสองเดือนดูเอ๊ะทิศทางมันก็ มันก็มี lower low lower high อยู่เกิดขึ้นตลอดนะครับก็กำลังลงแน่ๆ นะครับไทย time frame สี่ก็ ก็ดูไม่ดีนะเท่าไหร่นะครับค่อยๆลงเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย มาสิบห้ามาสามสิบอ่ะมันก็จะแม่นนะครับในทิศทางที่มันมันเป็นไปนะครับคือเทรนใหญ่มันลงเพราะฉะนั้น เส้นสีฟ้าที่เราจะขลังมากนะครับตัดปุ๊บดีดขึ้นปุ๊บตัดลง <laughs> ถูกแทบทุกตัวนะครับผมเพิ่งบอกมันไม่ค่อยแม่นแต่ความจริงมันก็ มันขึ้นอยู่กับเทรนใหญ่อ่ะผมต้องบอกว่าเฮ้ยดูเทรนใหญ่ก่อนนะครับว่าเทรนใหญ่ไปทางไหน day กับสี่ชั่วโมง นะครับถ้ามันไปด้วยกันเนี่ยก็จะยิ่งยิ่งดี เรียกว่า top up analysis เดี๋ยวผมทำคลิปเพิ่มเนาะสอนประเด็นเรื่องตรงนี้ คือมันคงต้อง integrate นะครับ ชีวิตจริงอ่ะ อี เอ ที่ทำงานตลอดเวลาเนี่ยมันจึงทำกำไรได้ไม่ค่อยจริงครับผมแต่ถ้าเรามาดูมาวางแผนก่อน นะครับสมมุติอ่ะ A shape ก็ได้ หรือตัวอื่นไหมครับอ่ะลองตัวอื่นดีกว่า ทองก็ได้ครับผม อ่ะลองมาดูทองเนาะ คือถ้า ดู day แล้วตอนนี้ สมมติว่าดูมันไม่ได้ข้อมูลอะไรนะครับเอ้ยมันอาจจะแค่ sideway แถวๆนี้ก็มาเปิดสี่ชั่วโมง นะครับสี่ชั่วโมงพบ high มันก็เตี้ยลงเรื่อยๆนะครับแต่ low ยังอยู่ กรณีแบบนี้อาจจะยังไม่ไม่ชัดเจนในในแง่ของ setting ที่มัน ที่เราจะเลือกใช้เนาะว่าจะเล่นขึ้นหรือเล่นลง นี่เป็นกลุ่มที่มันเป็นวงเอ่อเทรนใหญ่ยังอยู่ใน sideway อยู่เพราะฉะนั้นมาเล่นเทรนเล็กนี่ก็ต้องสวดมนต์นิดหนึ่งนะครับมันมีความโอกาสแหละที่มันจะจะไม่ถูก เว้นแต่ว่าของที่เราเล่นมันมี volatility สูงแบบเหวี่ยงขึ้นก็ขึ้นแรงลงก็ลงแรง นะครับเอาเรามาดูกัน เนาะเส้นฟ้าตัดขึ้นกราฟลงแต่มันไม่ได้ลงเลยนะครับมันก็ดีดเป็นพันจุด นะครับเนี่ยมันเริ่มเล่นยากละพอมาทำเฟรมสิบห้า อ่ะลองดูใหม่นะครับตัดขึ้นลงเนาะอ่า คือบางครั้งนะครับเรื่อง time frame อ่ะถ้าเราอยาก scout จริงเล่นเล่นแบบหลัก day อ่ะคือตัวนี้มันก็มาจากค่าเฉลี่ยอยู่แล้วล่ะครับมันก็ปลอดภัยของเขาในระดับหนึ่งเนาะ จะเห็นว่าเทรนสี่ชั่วโมงของทองอ่ะแนวโน้มมันลงนะคุณจะเล่นสิบห้าส่วนใหญ่มันก็ไม่ค่อยผิดนะฮะถ้ามันถ้าเล่นฝั่งลงนะแต่ถ้าไปเล่นฝั่งขึ้นเนี่ย คือเรื่องฝั่งขึ้นก็ต้อง <laughs> วัดดวงนิดหนึ่งนะฮะเส้นชมพูมาใช่ไหมเข้าตรงนี้ หนึ่งเก้าห้าสามโอระยะทำกำไรก็เยอะนะครับประมาณเกือบ สองพัน จุดเนาะ นี่คือความเป็นทองครับเวลา volume เข้ามามันก็ดีดจริงๆจะใช้แบบนี้ก็ได้ครับผมตัวเส้นดำตัดขึ้นก็ซื้อขึ้นเนาะ เส้นฟ้าตัดขึ้นก็ซื้อลงก็ได้ครับผม เนี่ย setting ที่ volatility สูงเนี่ยเราก็สบายใจในในในหลายหลาย หลายหลายค่าเงิน เรื่องนี้ต้องยกให้ ยู เอส สามสิบ นะครับ ตัวดัชนีที่ ผมว่าเล่นค่อนข้างง่ายเนาะคือเขาก็จะมีเทรนของเขาแหละครับ เทรนขึ้นก็ขึ้นจริงๆจังๆ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ยู เอส สามสิบ เวลามันตัดขึ้นมันแทบจะถูกทุกอันเลยนะถูกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกอันตัดขึ้น ก็ขึ้นตัดขึ้นก็ขึ้น ถ้าคุณไปเทรดกองทุนเนี่ยโอ้โหเข้าไม้เดียวชนะเลยนะครับ ผมอันนี้ผมพูดกันตามตรงนะชัดพูดจริงๆว่าเข้าแค่หนึ่งไม้ถ้ามันถูกเนี่ยมันก็ถูกแบบเป็นเทรนใหญ่ไปเลยซึ่งช่วงนี้ผมกำลังรอมันรอมันเสียเทรนอยู่ ซึ่งในความเป็นจริงเขายังไม่เสียนะครับยังแข็งแรงอยู่นะฮะ trend day ก็แค่ย่อมาแล้วก็ถ้ามามองแค่ short cut แค่ส่วนนี้มันก็ยัง ยก low ยก low ยก low แล้วก็ยก low ขึ้นไปเรื่อยๆใน day เนาะ ส่วนสี่ชั่วโมงนะครับ นะมาดูกัน สี่ชั่วโมงไม่ต้องสงสัยยังลอยอยู่นะครับยังบินบินอยู่เลยนะครับยังไม่เสียทรง เสียเมื่อไหร่นี่คือคำถามเนาะ รอฟังคลิปผมเดี๋ยวผมจะไปบอกในกลุ่มนะครับไม่ต้องห่วง ในเพจก็แน่นะครับตอนนี้ยังไม่เสียนะจะไม่เสียแน่ๆคือการจะซื้อลงของ ยู เอส สามสิบ ตอนนี้มันจะเป็นลักษณะการเล่นแบบ pull back หมายความว่าเล่นช่วงสั้นๆคงไม่ได้ run trend เอาอะไรยาวชนะแบบหลัก ไม่เยอะครับหลักร้อยทั้งหลักพันจุดเนาะ ทีนี้เนี่ย มันมีบาง ทรัพย์สินอย่างเช่นตัวนี้เนาะ คือถ้า เอ่อเทรดเดอร์อยากใช้ ตัว indicator ที่สามารถบอกทิศทางของ การซื้อขึ้นซื้อลงที่มันโผล่มาในกราฟก็ใช้ตัว strategy ได้นะครับซึ่งผมก็เพิ่ง add ไปให้ทุกคนเนาะ ข้อดีของมันก็คือว่ามันจะมีลูกศรขึ้นในกราฟนะครับถ้าเรามองว่าเฮ้ยเดี๋ยวเล่นแต่ buy แล้วกัน นะครับแต่ว่าถ้ากด strategy มันจะไม่ออกนะเพราะว่ามัน ผมเซตให้มันขายตรงในจังหวะ sell อะครับมันตัวเลขจะไม่ขึ้นมานะครับ เนี่ย คือถ้าอยากเช็คว่าเอ๊ะเดือนพฤษภาถ้าเล่นใช้ indicator ตัวนี้เล่นเราจะได้เงินกี่บาท ใน setting ที่เราเล่นประมาณหลอตหนึ่ง หลอตหนึ่งของตัวนี้ก็คือพันหนึ่งเนาะตัวดัชนี ยู เอส สามสิบ เล่นช่วงเดือนพฤษภามันก็จะขึ้นมาครับ ซึ่งเนี่ยจำนวนจุดมันมหาศาลนะเกือบ ห้าแสน จุดนะครับ แต่มันก็มีดอดาวบ้างเนาะบางช่วงที่เทรนด์มันมันลงเออมันอาจจะไม่ไม่ตรงกับตัว indicator แน่นอนว่ามันคงไม่ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ผมเซตไว้คือการ cross นะครับ ตัว ดำ cross ฟ้าขึ้นเนาะ ก็ซื้อขึ้นนะครับ ดำ cross ลง ก็ลงเนาะดำซื้อ cross ขึ้นก็ขึ้นเนี่ยก็จะอยู่แบบนี้ครับ cross ลงก็ลง cross ขึ้นก็ขึ้น ถ้าจะ scalp time frame สิบห้า คือโดยส่วนใหญ่อะครับใน สำหรับต้นฉบับเนาะคือผมก็เป็น ลูกค้าของ ต้นฉบับของตัว MDCX ของจริงเลยนะครับ ตรงนั้นเนี่ยเขาก็จะมีปัญหาเรื่องของ noise หมายถึงว่าจังหวะการไขว้ที่เนี่ยแบบเนี้ยซึ่งมันเกิดขึ้นได้ในทุก indicator ครับ เดี๋ยวไขว้ขึ้น เดี๋ยวไขว้ลง เดี๋ยวไขว้ขึ้น เดี๋ยวสุดท้ายไขว้ลง แล้วก็ลง เนาะ มันก็จะงงนะครับ คนเล่นก็ยิ่งเล่น time frame เล็กก็จะเกิดปัญหาอย่างนี้เยอะ แต่ถ้าคุณไปเซตใน time frame สี่มันก็จะเกิดปัญหาอีกแบบก็คือ ระยะวิ่งสมมุติว่ามัน cross แล้วอ่ะน่าจะขึ้นนะโอ้ก็ย่อเยอะเพราะว่าเป็น time frame ใหญ่อะครับ cross ลงก็น่าจะลง แต่อาจจะดีดกลับไปก่อนเนาะ ในระยะ stop loss จะต้องดูดีๆ อย่างเงี้ยฮะ cross ขึ้น กลับลง พอ cross ดำ cross ลงอีกทีกลับดีดขึ้นแล้วมาถูกตรงนี้จริงๆอีกครั้งหนึ่ง ผมถึงบอกว่าเราเราต้องมองทฤษฎีดาวให้ให้ขาดก่อน อย่างแรกเนี่ย ten day ขึ้น สี่ ชั่วโมง ก็ขึ้น เพราะฉะนั้นคุณก็ควรเล่นแค่ขึ้นครับ สำหรับการเล่นขึ้นเนี่ยมันก็มีหลายแบบ อย่างที่ผมบอกไปเนาะก็คือดู balance ของการออกเงินที่ออกก็คือเส้นสีสีฟ้า กับเงินที่เข้าคือเส้นสีดำแต่ใน practice จริงกว่ามันจะ cross เนี่ยมันอาจจะช้าไปอะครับ หลาย ๆ ครั้งผมก็จะเซตเป็นหนึ่งไปเลย สำหรับค่า moving average เนาะพอใส่หนึ่งปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาก็จะไล่ตามตัว เอ่อ banker ทันทีเนาะ อ่าจังหวะดีดขึ้นมันก็ก็ถูกอะครับ ส่วนใหญ่มันก็ไม่ค่อยผิดหรอกครับผมเนาะ อ่า แต่พอดีนี่เป็น strategy แล้วมันไปเอาเป็นตัว cross เส้นฟ้าเดี๋ยวผมเปิดตัวเดิมแล้วกัน เอาเป็นว่าถ้าจะบุกอยู่ที่เพื่อนๆเลยจะใช้ตัวไหนเนาะแต่ผมว่าไม่ต้องไปรอให้มันมีค่าเฉลี่ยอะไรครับ ตลาด forex บางทีจังหวะมันมันเบรกเขาก็เบรกเลยครับ สิบห้า สามสิบเนี่ยเล่นได้ครับเล่นได้ เล่นได้ไม่ repaint ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ ระยะวิ่งไม่ต้องห่วง เล่น ยู เอส สามสิบนี่สบายใจมากในในขาขึ้น มันแทบจะถูกทั้งหมดเพราะว่ามันเป็นเทรนขาขึ้น indicator ผมก็ มีผิดมีถูกนี่คือธรรมชาติเนาะแต่ว่า สิ่งที่หลายๆคนไม่ดูเลยนะครับ เพื่อนๆเทรดผมหรือว่าลูกศิษย์ผมที่เทรดไม่ค่อยได้กำไรเนี่ย เขาไม่ดู Dow Theory ก่อน แทบทุกคนซึ่ง สมมตินะครับผมปิดนี้นะ มันไม่แปลกหรอกครับที่เขาไม่ดู เพราะอะไรครับ เพราะว่า พอเป็นกราฟเปล่าอ่ะ มันมองยากครับผมเนี่ย เออตกลงมันขึ้นหรือมันลงหรือมันยังไง เพราะเอ๊ะมันแค่ย่อหรือเปล่า หรือมันกำลังเปลี่ยนเทรนแล้ว เพราะว่า high มันต่ำกว่าลงกว่าเดิมใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราเปิดซิกแซกเปิด label ขึ้นมาเนี่ยชีวิตคุณจะง่ายขึ้น ก็จะเห็นชัดๆว่าอ่ะมีโอกาสเสีย high เดิม แต่มันมีโอกาสที่มันจะเป็นแค่ย่อแล้วก็ดีดขึ้นไปเพื่อทำ high ใหม่ เล่นเล่นขึ้นน่าจะได้เปรียบกว่า ระยะเวลาดูอาจจะเดือนสองเดือน ไม่ต้องดูเยอะก็ได้ครับดูห่างๆเงี้ยเนาะยก high ยก low ขึ้นไปสี่ชั่วโมงยก high ยก low นะครับ เราจึงค่อยมากาดวิธีเล่นอาจจะที่ สิบห้า นาทีก็ได้ครับ อันนี้เล่นเล่นจริงก็ลุยกันอย่างนี้เลยเนาะสิบห้า นาทีเฮ้ยดีดขึ้นซื้อขึ้นดีดขึ้นซื้อขึ้นไปเลยครับผม มันก็มีโอกาสถูกขึ้นไปเรื่อยๆเพราะเราซ้ำไม้ คือใน robot ที่ผมเซตมันเป็น Pi Connector นะครับ เดี๋ยวคงได้ได้สอนกันอีกที แต่นี่เป็นบัญชี demo เนาะผมเล่น time frame หนึ่งนาทีเลยนะครับ เป็น หนึ่ง นาทีเลย ในการ scalp แล้วก็การตามออเดอร์ เพราะฉะนั้นจะเห็นแต่ละตัวเนี่ยซื้อซ้ำไปเรื่อยๆ หลาย ๆ ครั้งที่ผมทำกำไรได้แบบไม้ใหญ่ ๆ มันเป็นการที่เกิดการเกิดเทรนด์ขึ้น แล้วก็มีการขึ้นของราคาไปทิศทางใดทิศทางหนึ่ง จริง ๆ นะครับ อย่างเช่นถ้าเปิด God Eye อ่ะดูหนึ่งนาทีเลยก็ได้ครับ คือมันก็มีโอกาสที่ที่มันจะทำกำไรได้อยู่แล้วนะครับ คือเห็นระยะแคบๆเนี่ยมันก็พอขายได้ เพราะว่าถ้าเราซอยไม้เล็กๆมันก็มีโอกาสที่จะได้กำไรนะครับ พอมีสัญญาณ sell ผมตั้งเป็นเอ่อให้มัน close on reverse หมายความว่าซื้อ buy อยู่พอมีสัญญาณ sell ให้มันปิดฝั่ง buy ซะ แล้วก็ซื้อ sell ลงไป ด้วยจำนวนไม้ที่เยอะครับพอมาถึงตรงนี้ยังไงมันก็ยังกำไรอยู่ละพอมีสัญญาณ buy มันก็ตัดทิ้งเนี่ยก็ขึ้นลงขึ้นลงไปเรื่อยๆเนาะแต่ถ้าสัญญาณ sell สมมติเกิดขึ้นมาแล้วมี sell อีก แต่ตอนนี้ราคามันดีดกลับอ่ะมันจะไม่ซื้อ เพราะว่า sell ที่เข้าไปมันติดลบ เราก็สามารถเซตได้เดี๋ยวความรู้ตรงนี้เดี๋ยวคงเอามาแชร์กันนะในกลุ่มเนาะในการการเซตทำ robot ยิง robot เป็น auto นะครับ อย่างอื่น ที่ผมอธิบายหมดหรือยังเนาะเหลือเส้นสีเขียวอ่ะเส้นสีเขียวก็เป็น Hot Money เอ็ม เอ มันคงอยู่ที่คนมองแหละผมสร้างขึ้นมาเพื่อให้มันเป็นค่าเฉลี่ยของตัวเอ่อคือตรงนี้มันจะ response ต่อมันค่อนข้างช้าเนาะถ้าเทียบกับตัวเส้นเส้นดำอ่ะถ้าใช้จริงผมว่ามองเส้นดำก็ได้ครับเส้นดำ cross ขึ้นซื้อขึ้นเนาะเส้นฟ้า cross ขึ้นซื้อลง เส้นฟ้า cross ขึ้นซื้อลงแบบนี้ไปเรื่อยๆ แต่ที่จริงมันมีวิธีมองอีกแบบ อันนี้ไม่ค่อยอยากให้ทำเท่าไหร่ก็คือ เมื่อไหร่เมื่อไหร่ที่เมื่อไหร่ที่ตัวเส้นสีฟ้า cross ลง เล่นเล่นเล่นแบบ pullback เนาะ คือตัวเส้นสีฟ้าที่ cross ลงเนี่ยหมายความว่าอะไรฮะ หมายความว่าเส้นสีฟ้าที่ดีดขึ้นมาสูงๆแสดงว่ามันมันลงลึกแล้วถูกไหมฮะมันมันลงลึกมากแล้วเส้นสีฟ้าเนี่ยบ่งบอกถึงเงินที่ออกเนาะพอมันลงลึกมากเนี่ยเงินมันออกจากระบบเยอะจนแบบสุดๆแล้วมาแถวๆนี้นะดูตรงนี้นะฮะออกเยอะมากเส้นแทบจะอยู่บนฟ้าละพอมัน cross ลงเนี่ย จังหวะนี้เป็นจังหวะ pullback ของของการดีดของราคานะครับ ความจริงมันมันไม่ได้น้อยเนาะ เดี๋ยวผมทำให้กราฟใหญ่ๆหน่อยอ่ะโอเค จังหวะ cross ลงเส้น สิบห้า เนี่ยมันก็เข้าแถวๆตรงนี้เนาะ ก็ประมาณ คือถ้ามองเป็นจุดของ ยู เอส สามสิบนี่เป็นหมื่นนะครับมันคือหมื่นจุด จังหวะเล่น pullback เนี่ยในในฝั่งดัชนีกับทองเนี่ยเราจะสบายใจมากแบบนี้นะฮะ มันดีดขึ้นมาใช่ไหมมัน cross ลง คือเราอยากให้ cross อะไรก็ได้ดูดูตัวเลขตรงนี้นะครับ ด้านข้างอ่ะสิบสี่ เส้นเส้นที่ผมสร้างไว้คือ สิบห้า สิบ แล้วก็ห้าเนาะ ในกลุ่มเล่น pullback เนี่ยถ้ามันตัดลง ในจังหวะที่สูง บางทีบางครั้งเนี่ยถ้าเราไปให้ตัดแค่ห้าเนี่ยมันขึ้นมานิดเดียวฮะพูดง่ายๆก็คือราคามันลงมานิดเดียว พอมันดีดลงมันอาจจะไม่ได้ขึ้นจริง ๆ ถ้ามองว่าเอ่ออยากแบบ pullback จ๋าๆแบบ ลงยับยับนะฮะแบบนี้จังหวะแบบนี้เนาะ นะครับ มันก็ดีดขึ้นมันก็มันก็มีจังหวะแบบ น่ากลัวอยู่เนาะมันมันเป็นเจ้ามาเทลงหวดไปอีกจังหวะหนึ่งนะครับ มันก็ตามเทรนครับสบายใจกว่าเยอะครับผมเนี่ยจังหวะ pullback เนาะจังหวะ pullback ตัดลงซื้อขึ้น แต่ตรงนี้จะทำเงินเร็วมากมันจะดีดเร็ว มันมีหลาย ๆ คนที่ชอบเล่น pullback อะครับ แต่ผมว่าถ้าจะเพื่อนๆจะไป pullback เนี่ยไปดูเอ่อ order book น่าจะสบายใจกว่านะครับ คือใจผมอะส่งเอ่อติดลิงก์ไว้ในตัว ในในกลุ่มอยู่นะครับเนาะสำคัญนะครับ ความรู้ตรงนี้มัน มันมีค่ามาก ถ้าเราดูกราฟได้ประมาณหนึ่งแล้ว มามองตรงนี้ชีวิตคุณจะง่ายขึ้นเยอะ อย่างเงี้ยเปิดมา ยู เจ แบบเนี้ยผมก็ ซื้อลงเลยเนาะเพราะว่า คนที่ sell position sell มันแทบไม่มีในในตลาดแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย การดันขึ้นของราคาของคนที่เป็นเจ้าเนี่ยจะไม่มีประโยชน์ นะครับ ราคามันน่าจะตกนะ ยู เจ ผมคิดว่านะ เนาะประมาณนี้เนาะ เล่นแบบตามเทรนน่าจะสบายใจกว่า ถ้าใครอยากไป pull back ผมคิดแนะนำดู order book น่าน่าจะดีกว่านะครับ ประมาณนี้ แล้วก็สำหรับ เอ็ม ซี ดี เอ่อตัว God Eye เนี่ย ผมจะเซตตัว MCDX ให้เข้ามาช่วย กรองสัญญาณแบบ หรูๆเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ย มันทำงานร่วมกับ MCDX เนาะไม่ต้องเปิดก็ได้ครับเปิดตัวเดียวมันก็จะทำงานแล้วผมใส่โค้ดไปละ คือบอกว่า Banker Moving Average เริ่มจะ buy เนี่ยที่ราคาเท่าไหร่ดีเอาที่เส้นเท่าไหร่ที่เส้น ห้า หมายความว่า ถ้ามันตัดห้าถ้ายังไม่ถึงห้าดีเนี่ยไม่ลอยอยู่เหนือห้าเนี่ยเห็นไหมฮะ buy ค่อยเกิด เพื่อ exclude sideway จังหวะลูกผีลูกคนตรงเนี้ยเราเราเราจะไม่ไม่โดนถ้าผมปรับใหม่ ผมลดละเลขลงเนาะเหลือแค่หนึ่งเพราะฉะนั้นคุณก็จะเจอสัญญาณ เห็นไหมฮะมันก็งอกมา แล้วถ้าเอาแบบศูนย์เท่ากันแบบเปล่าๆเนี่ยโอ้โหใหญ่พูดแล้วเนี่ย buy sell buy sell นี่คือกับดัก sideway ก่อนที่เลือกทางนะครับสำคัญมากนะครับ ถ้าเพื่อนใช้ตัว robot เนี่ยจะเข้าใจแล้วนี่คือนรกเนาะเพราะฉะนั้นถ้าผมแยกออกมาได้แบบนี้ชีวิตจะง่ายขึ้นละถ้าไม่ลงจริงๆก็จะไม่เกิด ถ้าไม่ขึ้นจริงๆก็จะไม่เกิดโอ้เนี่ยดู time frame หนึ่งนาทีนะครับยังยังพอรอดเนาะถ้าไปดูใหญ่หน่อยสักสิบห้าเนี่ยอ่ะผมเนาะถ้ามันยังไม่ลอยเหนือห้านะครับ สัญญาณการ breakout อะไรต่างๆของ God Eye มันจะไม่เกิดนะครับ แล้วสัญญาณที่ออกมาแต่ละครั้งเนี่ยมันจะเป็นการย่อตัวผมให้เข้าแท่งแดงในจังหวะที่มันลอยขึ้นเนาะเพื่อให้รอให้มันย่อตัวก่อนนะครับ ใช้จริงอาจจะ time frame สิบห้า สามสิบ อะไรก็แล้วแต่นะครับ เนี่ยคือผมว่าคงไม่ต้องไปมองในรายละเอียดมากนัก คือถ้าดูแบบแยกๆเนี้ยอ่ะสิบ <laughs> มันก็โอ้โหเล่นให้ขาดทุนอะแทบเป็นไปไม่ได้นะครับ ถ้าตามตามสัญญาณจริงๆอ่ะเพราะหลายๆช่วงมันกำไรมหาศาลเนี่ย ตรงนี้เป็นแสนจุดนะครับของตัว ยู เอส สามสิบ เนาะจังหวะ sell buy ตรงนี้คือเขากำลังเลือกทางอยู่ ซึ่งแบบเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นกับทุก indicator ในโลกอยู่แล้ว แม้กระทั่งคนที่มองแบบ เอส เอ็ม ซี กราฟเปล่าก็จะโดนเหมือนกัน เพราะว่าเขายังไม่ได้ลงจริง แล้วเขาไม่รู้จะขึ้นต่อหรือเปล่าแบบนี้ครับ สาเหตุที่ผมสร้างมันขึ้นมาเพื่อให้มันแยกขาดขาดเลยจากกันเนาะเพิ่มเป็นสิบ อันนี้ก็คือถ้าไม่บินจริงเนี่ยสัญญาณ buy จะไม่เกิดเนาะถ้าใช้สัก สามสิบ นาทีก็จะเห็นชัดนะครับ ตัวจังหวะ การเกิดสัญญาณ buy เนี่ยมันก็จะเกิดช้า ทีนี้มัน relevance กับการกับทฤษฎีดาวยังไงเอามาดูกัน คือถ้าเราใช้ค่าที่มันเยอะขึ้นเนาะผมตั้งไว้ที่ สิบ นี่คือคือบินจริงนะฮะแน่นอนว่ามันช้าลง จังหวะการเกิดเนี่ยมันต้องยก high ยก low แล้วมันค่อยเกิด แต่มันมันมาเกิดช้าไปหน่อยเนาะเนี่ยก็มีการย่อขึ้นตรงนี้เราน่าจะแพ้ ถ้าเราเซตให้มันแข็งให้มันเกิดยากครับ ผมก็แนะนำใช้ใน time frame ที่มันเล็กลงไปเนาะอาจจะ สามสิบ สิบห้า แต่เซตให้เกิดง่ายก็ time frame หนึ่ง time frame สี่ก็ได้ครับ มันมันอยู่ที่เราชอบแบบไหนเห็นไหมพอพอปรับอย่างเงี้ยดูดีขึ้นมาทันทีเลย time frame สิบห้า นี้เชื่อได้นะครับ ผมไม่อยากให้เพื่อนๆไปโอ้โหขยายกราฟดูแบบโอ้รายละเอียดอะไรแบบเนี้ยคือมันทำให้เราเครียดเนาะแล้วก็ทำให้เรารอรอกำไรหรือหรืออะไรไม่ได้นะครับเนี่ยสัญญาณมันก็โดยโดยส่วนใหญ่มันก็ไม่ผิดหรอกครับ โดยส่วนใหญ่มันก็แทบถูกทั้งหมด แต่ถ้าอยากให้เร็วขึ้นนิดนึงก็อาจจะปรับหน่อย ลดตัว Banker Moving Average ลงอาจจะใช้ ห้า ก็ได้ครับ ผมอาจจะประมาณนี้เนาะที่ใช้อยู่นะครับ ถ้ามันไม่ลอยเกินเส้นดำเนี่ยไม่ไม่อยู่เหนือ ห้า มันก็จะไม่เกิดนะครับ มันจะเป็นการสกรีนไปในตัวละ เพื่อเพื่อรอให้มีการ break out ที่มันเป็นของจริงนะครับ เพื่อหลีกเลี่ยงตัว false signal ต่างๆ ก็ดีใจนะครับที่มีมีคนถามเข้ามาอยากให้ทำคลิปเพิ่มถามมาได้ตลอดนะครับที่ผมทำคลิปอัพขึ้นตลอดเวลานะครับ อยากให้พวกเราเอาเงินเข้าประเทศเยอะๆเนาะเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำสอนเรื่องของการใช้ set robot ด้วยนะครับ คือตอนนี้สัญญาณผมก็ตั้งเยอะมากนะครับ เพื่อทั้งหุ้นไทยทั้งหุ้นต่างประเทศ แล้วก็เซตเป็นพายพาย connector นะฮะไว้นะครับ เพื่อในการเข้าออเดอร์เนาะก็จะมีรหัสมี buy sell ทำ stop loss take profit เอส แอล ที พี อันนี้จะทำให้ชีวิตเราเรามีความสุขขึ้นนะครับ มันไม่ต้องมานั่งเฝ้ากราฟหรือว่าอะไรเลย แล้วเรามาวางแผนแบบแบบองค์รวมแบบใหญ่ ๆ มากกว่าเนาะอยากให้มองอย่างนั้นมากกว่านะครับ ชีวิตการเทรดเราจะมีความสุขขึ้น แล้วก็จะทำกำไรได้ได้มากขึ้นแน่นอนนะครับ มีอะไรก็ inbox ถามได้ตลอดนะครับ ขอบคุณมากนะครับผม